โอเคเดี๋ยวเรามาใช้เหยื่อปีโป้นะครับเหยื่อยาง นี่ครับผมรูปทรงประมาณนี้นะครับผม ใช้เป็นสีดำก่อนเลยนะฮะ ตัวเบ็ด เบอร์ สี่ โอ นะครับผม เก็บไปเลยเบ็ด สี่ โอ นะครับ เรียบร้อย เกี่ยวกับ กิบได้เลยนะ ไป พร้อมลุย ลอก ได้ว่า อัลฟานะครับผมแล้วก็คันไบสันบลูนะครับเวท แปดสิบเจ็ดนะครับผม คันสองท่อน มาลุยกัน น่าโดนมากครับตรงนี้มันเป็นจุดน้ำไม่ค่อยลึกนะครับ แล้วก็มีพวกหญ้าต้นไม้ ขึ้นด้วยนะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ใสสวยเลยครับนะนะ นี่ครับเบ็ดซีโอ ทะลุแก้มไปเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ทำงานแล้วครับเหยื่อยาง แป๊บนึงนะจ๊ะ นี่ครับผม ทะลุแก้มไปเลยนะครับ เบ็ดซีโอนะครับผม วัดตึงๆนะครับ เหยื่อยาง เหยื่อตกปุ๊บมันตามมากัดนะครับแต่กัดไม่แรงนะ เพราะเหมือนมันจะดูดใต้น้ำนะครับเพราะว่าเหยื่อมันยังไม่ทันพ้นน้ำเยอะนะ นี่ครับผมคันไบสันบลูอีกแล้วนะครับวัดทะลุแบบนี้เลยนะครับ ตึงๆครับผม เย็ดกระสูบครับ อืม อืมเรียบร้อย อืม อื เรียบร้อยครับผม อือหือ เรียบร้อยครับผม กัดเข้าไป ปีโป้นะครับผม คันไบสันบลู เวทแปดสิบเจ็ดนะครับผม สาย พี อี นี่เป็นสาย พี อี หนึ่งนะครับผม มาเน้นตีเหยื่อยางนะครับตีตรงหญ้าแห้งๆ ผม เลาะข้างมานะครับตีไปตรงนี้ไม้เดียวเองนะครับออกมากัด เรียบร้อย นี่ ดูไซส์ครับ เอาเรื่องอยู่ครับผม นี่ครับผมอีกหนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวมาดูปลารวมนะครับผม อยู่ข้างหลังอีกหนึ่งนี่ครับผมอยู่ข้างหลังอีกสี่ตัวนะครับ ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหวันนี้ ยาวไปครับ